มาริโอออกมาโวยวายนะครับออกมาโวยวายให้พรรคก้าวไกลโดยตรง ใครไม่เห็นคลิปไปหาคลิปดูคลิปมาริโอ ว่อนในเน็ตใน ติ๊กต็อก ในอะไรต่างๆมีเยอะแยะมากมายแต่เขาไปเบรกมาริโอไว้แล้วแหละ ว่าเอ้ยมาริโออย่าอย่าอย่า อย่าพูดขยายความ เดี๋ยวมันจะเสียหายพรรค มาริโอพูดชัดเจนครับ คนที่ติดคุกหนึ่งหนึ่งสองเป็นเหยื่อของ แกนนำ สามคนหลักๆที่มาริโอพูดฟันฉับลงไป อันนี้ยกคำมาริโอมานะ มาริโอบอกว่าคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องการติดคุกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น ต้องเป็น คนที่ควบคุมพรรค คือใครอะครับสามคนหลักๆตัวไฮไลท์ ต้องรับผิดชอบ ตัวไฮไลท์ต้องรับผิดชอบนะครับ คลิปมาริโอนี่ผมไปนั่งดูสองรอบแล้วผมยังขำ ทุกคนเริ่มตาสว่าง แต่นะครับแต่ด้อมส้ม แต่ด้อมส้มคิดไม่ทัน เรื่องน้องเมนูน้องพลอยก็ช่วยปิดบังให้บุ้งมาแล้ว เด็กที่ลี้ภัย ลี้ภัยไปอยู่แคนาดา ต้องลี้ภัยเพราะเรื่องคดีหนึ่งสอง แต่น้องเขาออกมาพูดประเด็นที่บอกว่า เหมือนกับ โดนทะลุวัง เป็นคนบงการทุกสิ่งทุกอย่างเอาเด็กไปเป็นเครื่องมือ แล้วมาริโอมากระทืบซ้ำเรื่องนี้ ถ้าเป็นพรรคอื่นพังครับ ตอนนี้เขายังรักษากระแส แต่ผมเชื่อ แต่ละประเด็นมันจะค่อยๆมารวมกันรวมกันรวมกันวันละประเด็นสองประเด็นสามประเด็นมันจะมารวมกันเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่นานพรรคก้าวไกลแตกครับ ใครเห็นด้วยกดหนึ่ง ปัญหาในพรรคก้าวไกลตอนนี้ผมเคยพูดว่ามีการทะเลาะกันเป็นสองฝ่ายสามฝ่ายอยู่ในพรรคก้าวไกลเองและวิธีการทำงานก็แบบมั่วซั่ว มั่วซั่วดิสเครดิตคนอื่นหน้าตาเฉยทั้งๆที่ มันไม่ได้มีอะไรอ่ะ และต่อไปนี้อีกไม่นาน คนที่เคยสนับสนุนอยู่ในพรรคหลักต่างๆตอนนี้ รออีกไม่นานระเบิดลงพรรคแตก ไอ้ที่กล่าวอ้างสิบสี่ล้านเสียง จะเหลืออีกเท่าไหร่ อย่างน้อยๆล่ะครับดึงออกมาได้ สี่ห้า ล้านเสียงแน่นอนคืนมาให้กับพรรคเพื่อไทยแน่นอนเพราะพรรคเพื่อไทยเขาเจตนาทำเพื่อคนส่วนรวมไว้แล้ว และคนที่เขาเคยหลงเชื่อเรื่องเงิน สามพัน เดี๋ยวเขาก็กลับคืนมาครับเพราะเขาคิดว่าเลือกไปเพื่อเอาเงินเดือนคนชรา สามพัน แล้วก็เป็นฝั่งเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยตอนนี้มันไม่ใช่ฝั่งเดียวกันกับพรรคเพื่อไทย ปล่อยมันรอเป็นพรรคแตกได้เลย ไม่นานครับจะเป็นพรรคแตก พวกเราเดี๋ยวก็ได้เห็น พรรคการเมืองพรรคนี้ รวบรวม ที่จะอ้างว่ารวบรวมคนเก่งคนดี ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยอะไรดี เห็นแต่ว่าเชียร์กูกูก็บอกว่าดี อวยกูกูถึงบอกว่าดี ถามว่าเก่งเก่งอะไรอ่ะ เก่งอะไร หนึ่งตั้งรัฐบาลไม่ได้ มาด่าพรรคอันดับสองตบัดสัตว์ ตัวเองกอดหนึ่งหนึ่งสองเพราะคำสั่งใคร กอดไปมั่วๆสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นรัฐบาล ดิ้นแทบเป็นแทบตายทุกวันนี้ อยู่กันแบบ มันสมองไม่มีเหมือนอาจารย์ปิยบุตรบอก เหลือแค่ ดูแลแค่กรรมาธิการแปดคณะ ทั้งๆที่ต้องได้สิบถึงสิบเอ็ด คณะ แต่ว่าได้แค่แปด เหลือแปด สมน้ำหน้าสสมีขนาดนี้ได้แค่นี้เองเหรอ แม้กระทั่งอ๋อง อ๋องไปแล้วไปอยู่พรรคอื่นใช้เทคนิค อ๋องเอ๋ย หมูกระทะอ๋องอะ ไหนอ๋องบอกว่ามันไม่ผิด ถ้ามันไม่ผิดอ๋องจะออกเงินเองทำไมอ๋อง อ๋องได้ใช้เงินนั้นไปแล้วใช่ไหม อยู่ดีๆมากลับลำ บอกว่าอยากให้มันจบจบ อ๋องมันไม่ถูกต้องตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอ๋อง กลับไปดูคลิปอาจารย์โชว์เมื่อเดือนที่แล้วสิแต่อ๋องจะได้รู้ ว่าเขาไม่ได้ไปใส่ใจอ๋องหรอกว่าอ๋องจะไปเลี้ยงเอาหน้าเอาตาเอาเงิน ไอ้ ของการรับรองแขกต่างๆไปเลี้ยงแม่บ้านนั้นไม่มีใครตำหนิเรื่องนั้น เขาคิด เขาตำหนิเรื่องว่าคุณน่ะใช้เงินผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าเท่านั้นเองอ๋อง มันผิดเรื่องนี้ผิดเรื่องใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ มันไม่ได้เกี่ยวว่าไปดูถูกแม่บ้งแม่บ้านตามที่อ๋องคิด แต่อ๋องไปเอาเงินน่ะมาเลี้ยงหมูกระทะ ซึ่งมันไม่ใช่เงินก้อนนั้นจะเอามาทำได้การเป็นข้าราชการการเมืองมันมีระเบียบอ๋อง อ๋องอย่าบอกอย่าอย่าบอกว่าเราสอนเลยนะอ๋อง อ๋องเป็นกปปสเก่ามา เป็นคนที่สะใจในการยึดอำนาจมา แล้วอ๋องมาชุบตัวอยู่กับคางคกส้ม พออ๋องชุบตัวอยู่คางคกส้มหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคะแนนน่ะที่เขายกมือให้อ๋องเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งนั้นก็มาจากพรรคเพื่อไทยเราแต่อ๋องอยากรักษาเก้าอี้ อ๋องอยากรักษาเก้าอี้อ๋องก็เลยบอกว่าเฮ้ย ฉะนั้น ใช้เทคนิค ในการให้พรรคขับออก พอพรรคขับออกเรียบร้อยแล้วอ๋องก็หาสังกัดใหม่ ไปอยู่ที่ใหม่ยังคง ยังคงเป็นอ๋องคนเดิมอยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งเช่นเดิม พรรคก้าวไกลก็จะได้มีหัวหน้าฝ่ายค้านสักทีหนึ่งอ๋อง สิ่งที่อ๋องทำอ๋องบอกว่าทำเพื่อชาติ สิ่งที่อ๋องทำบอกว่าโอ๊ยมันเป็นสุดยอดกลยุทธ์ ทำมานี่มันมันเนียนมากเลยนะ ไม่มีใครทำแบบนี้ได้ อ๋องเอ๋ย เรานี่พูดมาก่อนที่อ๋องจะทำมาเป็นเดือนๆเลยนะอ๋อง แล้วอ๋องปฏิเสธมาตลอดว่าอ๋องจะไม่ทำ กลับวกไปดูอาจารย์โชว์เมื่อเดือนที่แล้วพูดเรื่องอ๋องอยู่สองสามทีเลยแหละ สุดท้ายแล้วเป็นไปตามที่อาจารย์โชว์พูดทุกเรื่องเลยนะอ๋อง รู้ว่าอ๋องจะออกมาไม้นี้ตั้งแต่ต้นแล้ว พูดเท่าไหร่ ไม่มีคนเชื่อเหรออ๋องบอก แต่คนที่เขาติดตาม เขารู้เลยแหละว่าอ๋องจะจะทำแบบนั้น รู้แล้วว่าอ๋องต้องใช้เทคนิคการขับออก อ๋องจะดื้อด้านอยู่เพราะรู้ไงครับว่า กฎหมายมันบังคับชัดเจน ห้าม ผู้นำฝ่ายค้านมีรองประธานสภาหรือประธานสภา อยู่ในพรรคการเมืองที่เป็นพรรคผู้นำฝ่ายค้าน ก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ แล้วขับอ๋องออก อ๋อง อ๋องทำผิดชั่วร้ายแค่ไหนอ่ะเขาถึงได้ขับออกจากพรรค หืม อ๋องเลื้อยออกเหมือนงูเห่าเหรอ หรือยังไง ทำชั่วทำเลวขนาดไหนเขาถึงได้ขับออกมันต้องมีเหตุมีผลนะอ๋อง รอตอบกันอีกไม่นานครับ อ๋องอย่าได้ใจ อ๋องคิดว่าโอ๊ยกูรอดแล้วถ้ากูออกจาก ให้เขาพรรคขับออกมติพรรคขับออกเรียบร้อยแล้วไปอยู่พรรคอื่นรอดแล้ว อ๋อง ไม่รู้นะ ถึงทางพรรคเพื่อไทยเขาจะ เขาจะแบบว่าใช้วิธีซอฟต์ เพราะผมจะพูดให้ฟังก่อนนะครับถ้าพรรคเพื่อไทย ไม่ใช้วิธีแบบนี้มันมีวิธีที่รุนแรงกว่านั้นนะ แต่ถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยผมน่าบอกโอ้โอ้น่าจะทำอย่างนี้นะ ก็คือการที่เปิดประชุมสภา ฉุกเฉินมา ขับหมออ๋องออกจาก การเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งครับ เพราะเป็นบุคคลที่ พรรคก้าวไกลขับออกจากพรรค ไม่สง่างาม ไม่สมควรที่จะมาดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง แถมมีเรื่องเบียร์ ถูกปรับไปห้าหมื่น จ่ายเงินแล้วจบเหรอ ไหนล่ะ จริยธรรมร้ายแรงมีอีกไหม หมูกระทะยอมจ่ายเงินจบเหรอ จบไหม แล้วก็ใช้เงิน ไปผิดวัตถุประสงค์เนี่ย มันเกิดความผิดพลาดขึ้นหรือยัง แล้วการขับออกจากพรรค หลายเรื่องที่อ๋องโดน อ๋องเอ๋ย ถ้าอ๋องไม่ได้ทำผิดอะไรพรรคจะขับออกทำไมอ๋อง ความสง่างามอยู่ที่ไหนอ๋อง ความดีความงามของพรรคก้าวไกลที่บอกว่าโอ้เป็นพรรคสุดยอด เป็นพรรคอันดับ ที่ว่าดูแล้วเนี่ย เจ๋งดีที่สุด งดงามที่สุด ไม่เคยโกงมึงจะโกงได้ไงมึงยังไม่เคยเป็นรัฐบาล มึงยังไม่เคยเป็นรัฐบาลมึงบอกว่าพรรคมึงไม่เคยโกง แล้ว แล้วก็ถามหน่อย เอาแค่ทำงานปกติเป็นฝ่ายค้านนี่มึงยังทำยังไม่เก่งเลยพูดตรงๆอย่าให้ขำ พิธาไม่เคยโกงไม่เคยโกงดิมันมึงไม่เคยเป็นนายก อย่างน้อยพิธาก็ไม่เคยโกงนะ บ้า พูดออกมาได้เต็มปาก กูก็ไม่เคยโกงกูไม่ได้เป็นนายก กูไม่เคยโกงใคร แต่กูกูก็ไม่เคยตบใครพูดอย่างนั้นก็แล้วกันเออ ขำๆอย่าซีเรียส ไอ้พรรคที่รวมอสรพิษไว้ข้างใน แต่ละคนวีรกรรมสุดยอดทั้งนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้แผลมันเริ่มเปิด แผลเริ่มเปิดนะ แล้วตัวละครที่จะมาเล่นต่อไปต่อไปจะมีเพิ่มมากขึ้นอีกเรื่อยๆจะมีเพิ่มมากขึ้นอีก ผมถึงบอกว่าพรรคนี้มีโอกาสพรรคแตกสูง ใครจะไม่เชื่อก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ผมบอกผมวิเคราะห์มาเนี่ย อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ แค่น้ำจิ้มเริ่มต้นนะครับ ไหนจะคุกคามทางเพศ ไหนจะเหยียดไหนจะ โอ้ทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง พรรคนี้ ศูนย์รวมเลย เมื่อเป็นศูนย์รวมขนาดนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้ถามหน่อยว่าแฟนคลับคิดยังไง แฟนคลับคิดยังไง ช่วงจังหวะเวลานี้ ประเทศไทยจะขับเคลื่อนไปเรื่อยๆโดยที่มีการทำงาน คุณเศรษฐาไม่ใช่เป็นคนที่จะไปกังวลเรื่องอื่นๆเขาแบ่งหน้าที่ระหว่างการบริหาร แบ่งหน้าที่ให้ทหารตำรวจข้าราชการ เขาแบ่งหน่วยงานต่างๆนานาออกชัดเจนแล้วก็ช่วยเหลือคอย support ซึ่งกันและกันถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค เหมือนประยุทธ์เหมือนกัน ประยุทธ์เหมือนได้พักช่วงนี้ ไอ้หลายๆคนที่ยังโจมตียังไม่จบ ถามว่าประยุทธ์ จะยังไงต่อ ประยุทธ์เป็นบุคคลที่ไม่ต้องได้รับผิดชอบอะไรนะครับ อันนี้พูดตามกฎหมาย คณะคสช.หรือแม้กระทั่งคมช.เนี่ยนะในอดีต เป็นผู้ที่ถูก ไม่มีความผิดใดๆตามกฎหมายตั้งแต่ต้น ฉะนั้นหลายๆคนบอกว่า ประยุทธ์ผิดนั่นผิดโน่นผิดนี่ ผิดจริงครับ แต่ไม่ต้องรับผิด แต่คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณไม่ได้ผิด แต่ต้องเป็นผู้รับผิดครับ ต่างกันครับ มันต่างกันนะ สองอย่างนี้ต่างกัน บุคคลหนึ่ง ผิดแต่ไม่ต้องรับผิด บุคคลหนึ่งไม่ผิดแต่ต้องได้รับผิด นั่นคือการเมืองครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่าคดีการเมือง กฎหมายเขียน เพื่อที่จะล้างมลทิน เอาถ้าไม่ผิดมึงล้างมลทินทำไม ไม่ต้องไปอ้างว่าคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิดแล้วหนีทำไมเขาไม่ผิดอยู่แล้ว เขาไม่ผิดใดๆอยู่แล้ว แต่การที่ยึดอำนาจฉีกกฎหมายนั้นมันเป็นการยัดคดีให้เขาภายหลัง ทั่วโลกไม่ยอมรับเรื่องนี้ครับ ไม่งั้นคุณทักษิณไม่มีสิทธิ์ไปไปได้รับพาสปอร์ตประเทศนั้นประเทศนี้อยู่ต่างประเทศ มันมีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน และไอ้ที่โกหกตอแหลอยู่อย่างสนธิกับทีมที่ปิดสนามบินน่ะ มึงพูดอะไรนะ โอ้ยกูไม่หนีไปเสพสุขเหมือนคนอื่นหรอก มึงจะบ้าเหรอสนธิ มึงจะออกไปต่างประเทศได้ยังไงคดีมึงเนี่ยมันไม่ใช่คดีเหมือนคุณทักษิณ มึงไปประเทศไหนๆเขาก็จับมึงกลับมา แล้วมึงจะไปอยู่ประเทศไหนอ่ะ เฮ้ยมันไม่เกี่ยวเลยนะครับ คดีสนธิปิดสนามบินกับพวกทั้งสิบเอ็ดคน ตอนนี้ ถูกพิทักษ์ทรัพย์ มึงจะหลบหนีไปประเทศไหนอะ ทุกประเทศ ส่วนมากเขามีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดนอยู่แล้ว ที่มึงบอกไม่หนีเพราะมึงหนีไม่ได้ มึงหนีไม่ได้ครับ คดีมันคนละส่วนกัน ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับท่าอากาศยานไทยนั้น มันไม่เกี่ยวกับเรื่อง การการมงการเมืองการยึดอำนาจนะ ไม่เหมือนกันครับ ผิดแบบนี้ ประเทศอื่น เขาไม่ให้มึงไปลี้ภัยหรอก ประเทศไหนก็จะให้ลี้ภัย มึงต้องกลับชดใช้ มึงถึงต้องอยู่ชดใช้อยู่ทุกวันนี้ อย่ามาพูดเอาหล่อ อย่ามาพูดเอาดีใส่ตัว อย่ามาพูดเหยียดคนอื่นว่าไม่หนีเหมือนทักษิณไม่หนีเหมือนยิ่งลักษณ์ คือมึงหนีไม่ได้ พูดมาให้มันตรง อย่าหลอกพวกโง่ๆอย่าหลอกคนไทยโง่ๆบางกลุ่ม คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์อยู่ต่างประเทศเขาไปบินไปประเทศนั้นประเทศนี้จะไปบอกให้เขาจับกลับมา ก็บอกแล้วคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์อ่ะ เขาไม่ต้องจับกลับมา เหมือนถ้าเขาจะกลับมาเหมือนคุณทักษิณเขากลับมาเอง แต่คดีความของพวก พันธมิตรยึดสนามบินนั้น คดีมึงมึงจะออกไปประเทศไหนเขาก็จับมึงกลับมาครับ ขอสุดปังให้หน่อย อันนี้เรื่องจริง ผมก็ยังว่าแหละประเทศไทยคนโง่มันเยอะ ไอ้พวกที่ฟังแล้วเชื่อเหมือนอุ้ย สุดยอดเลยผู้นำของพันธมิตรไม่ยอมหลบหนีไปต่างประเทศมีศักดิ์มีสีขออยู่ในประเทศไทย มึงจ่ายเงินหรือยัง ห้าร้อยกว่าล้านมึงจ่ายหรือยัง บวกบวกดอกเบี้ยนะเป็นเจ็ดร้อยล้านอ่ะ มึงจ่ายกันหรือยัง ไล่มาลายตัวเลย ความเสียหายที่เกิด ขึ้นเนี่ยรับผิดชอบหน่อยแมนแมนหน่อย ขอบริจาคทีมมึงก็ได้ มึงไปดูล่าสุดสิ เกี่ยวกับเรื่อง เอากปปสออกมาปิดกรุงเทพ ใช้ทุนไปพันสี่ร้อยล้าน ใช้จริงๆกี่ล้านไม่รู้ แต่จ่ายไปพันสี่ร้อยล้านมีพวกอิ่มก็แล้วกัน ไอ้พวกโง่ๆที่จะออกไปเป่านกหวีด ก็โง่ตามเข้าไปแต่เขาพวกที่ใช้ทุนไปทั้งหมดพันสี่ร้อยล้านในการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นเอาเงินมาแล้วก็ร่ำรวยกันไปครับพี่น้อง ไอ้พวกนี้ร่ำรวยกันเป็นกลุ่ม เอามึงได้พันสี่ร้อยล้านทำไมมึงไม่เอามาจ่ายให้ลูกพี่พันธมิตรมึงวะ พันธมิตรมึงปิดสนามบินเนี่ยต้องจ่ายเขาเจ็ดร้อยล้านเนี่ยมึงมีพันสี่ร้อยล้าน มึงเอาไปแจกกันหมดแล้วเหรอ พวกนี้นะครับ ใช้วิธีการแฝง นี่แหละครับกลางสุดแล้วลูกพี่ คำไหนผมพูดผิดทักมาก่อน สุเทพเทือกสุบรรณพูดออกมาเองว่าใช้งบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านในการล้ม ของคุณยิ่งลักษณ์กปปสที่ออกมาปิดกทมใช้งบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านพูดออกมาจากปากสุเทพเองนะ ผมพูดไม่เป็นกลางตรงไหนครับท่าน แล้วเรื่องเกี่ยวกับไอ้พวกพันธมิตร ไอ้สิบเอ็ดตัวนั้นที่มันโดนพิทักษ์ทรัพย์นั้น มันจะไปประเทศไหนได้ ผมพูดความจริงครับ ไปอ่านกฎหมายดูสิครับ มึงออกไปประเทศไหนเขาก็จับมึงกลับมาครับ มึงจะหนีไปประเทศไหนเขาก็จับมึงกลับมา แต่เคสคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ เป็นการตกลงภายในครับ คนคนอื่นจะมองยังไงก็ช่าง แต่คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เขามีสิทธิ์ที่จะไปประเทศไหนก็ได้ เขาไปอยู่ต่างประเทศเขามีพาสปอร์ต มีการทำวีซ่าให้อย่างดีดูแลอย่างดี ไปประเทศที่เจอสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดนเขาไม่ใช่ผู้ร้าย เขาไม่ใช่ผู้ร้าย ทั้งคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ สุดท้ายแล้วคุณทักษิณเขากลับมา ก็มา รับทราบข้อกล่าวหา มาไอศาลตัดสินพิพากษาลับหลังเรียบร้อยแล้ว จำคุกแปดปีส่งขอพระราชทานอภัยโทษ เหลือลดโทษให้ เหลือแค่ปีเดียว แล้วก็ยังอยู่ในคุกอยู่ตอนนี้ ไหนไอ้ใครจะไปปีนชั้นสิบสี่ไปปีนดิ ปีนขึ้นไปหาเลยจะได้ดัง เขาไม่ให้เดินขึ้นมึงปีนตึกเลย มึงมึงหาบันไดหรือหาทางใช้วิธีนินจาอะไรก็ได้ปีนไปดู ชั้นสิบสี่มีอะไร อืม ปีนไปหาคุณทักษิณไปหาเขาสิ วิธีการตอแหลของพันธมิตร หรือสลิมในอดีต ไอ้พวกนี้ยังใช้วิธีการเดิมๆ แล้วก็ไม่มีทางชนะ นะครับ เพียงแต่ว่า พวกนี้อยู่กินกับการที่ เอาเงิน จากพวกที่ทรยศแผ่นดินตัวเอง นายทุนที่เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบคนยากคนจน คนที่จะทำเพื่อคนยากคนจน ทำยากมาก ประเทศไทยเรามีทรัพยากรขนาดนี้ประเทศปกติแล้วมันต้องเป็นประเทศที่ร่ำรวยครับ แต่ตอนนี้เป็นประเทศที่ยากจน จนเพราะอะไรครับ จนเพราะมีไอ้พวกคนที่มันคิดอย่างนี้ จนเพราะพวกนี้ มันอยู่แบบ เอารัดเอาเปรียบ อยู่กินกันเป็นทีมเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เขาล้มรัฐบาลทักษิณทำไมเขาล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำไม คำตอบมันมีอยู่ในตัวครับ นายทุนที่เอาเปรียบเหล่านั้นลงขันกันล้มเขา ส่วนไอ้พวกที่มาเย้ยวเย้ยวนั้นก็รับเงินจากพวกนี้ พวกนี้รู้ครับว่าใครดีใครชั่ว แต่พวกมันต้องรับเงินเพื่อเลี้ยงชีวิตมัน ชีวิตพวกมันทำหาอะไรเป็นบ้างอะ พวกนี้ไม่ทำมาหาแดก พวกนี้อาชีพ เป็นการทำม็อบเท่านั้น และมันง่ายด้วยพวกนี้ สร้างกระแสสร้างม็อบนั่นนี่ออกมาโจมตี เพื่อปูทางครับ ถ้าจะล้มใครสักคน ควักเงินมา หลักร้อยล้านพันล้านเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บสำหรับคนรวยๆที่มันจับมือกัน ธุรกิจหมื่นล้านแสนล้านในประเทศไทยจับมือกันล้มใครก็ได้ ควักออกมาเล็กน้อย เหมือนคุณมีเงินในกระเป๋าหมื่นหนึ่ง คุณกล้าควักออกมาซื้อเหล้ากินสองสามร้อยจิ๊บจิ๊บ เขามีเป็นหมื่นล้าน ควักออกมาสองสามร้อยล้านจิ๊บจิ๊บเขายังเหลืออีกเยอะแยะมากมายถ้าปล่อยไว้เขาทำธุรกิจยาก เขาเอาเปรียบคนยาก ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ตลอดเวลา ยิ่งตอนนี้คนไทยโง่ขึ้นกว่าเดิมครับ ยิ่งตอนนี้ดูแล้วดูแล้วเนี่ย เขาแค่เน้นเรื่องกระแส เอาแค่เรื่องกระแสมาเป็นหลัก มันเป็นอะไรที่ทำให้ พวกนายทุนตื่นเต้นตาลุกวาว ไอ้พวกที่ด่าพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นอย่างนี้ ไปไปมามาพรรคตัวเองเป็นขี้ข้านายทุนนะครับ พวกที่ด่าพรรคเพื่อไทยอยู่ตอนนี้ไอ้พวกด้อมส้ม ที่บอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ ใสซื่อ กลายเป็นขี้ข้านายทุนไปเรียบร้อยแล้วครับ โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเลย เถียงได้นะ ไหนล่ะคนที่บอกว่าไม่เป็นกลางมาพูดสิ อืม ปกติก็ไม่เป็นกลางเรื่องอื่นๆเพราะว่าเป็นคนอีสาน ถ้าอยู่ปทุมก็จะบอกว่าเป็นกลางอยู่ครับ หรือถ้าอยู่นนท์ก็จะอาจจะเป็นกลางก็ได้ แต่ตอนนี้อยู่อีสาน รู้ซะบ้าง ผมชอบพูดอะไรตรงไปตรงมา อ่ะถามมาได้นะด้อมส้มทั้งหลายแหละ อ๋อคุณช่างยันบอกว่าแล้วนายกเศรษฐาจะรอดไหมรอดครับอยู่ไปอีก อยู่ไปอีกรอดครับ ถึงจะขย่มยังไงก็รอด เพราะจังหวะเขารู้เลยแหละว่า คุณเศรษฐาจับมือกัน แล้วก็ ต้องมีการสมานฉันท์ในอนาคตแน่นอน การเมืองไทยจะเปลี่ยนครับตอนนี้เปลี่ยนไปอีกหลายๆหน้า หน้านี้เนี่ยมันเพิ่งเป็นการสตาร์ทเริ่มต้น เกี่ยวกับการพลิกประเทศไทย แล้วคุณทักษิณกลับมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยน ไอ้พวกที่เรียกร้องให้ประยุทธ์รีบเข้ามาก็มี เพราะว่าถูกด้อมส้มไปปั่น ไปปั่นกระแส เขาจะเข้ามาทำไม ประยุทธ์เขาก็ จับมือกับฝ่ายพรรคเพื่อไทยแล้วไม่ใช่เหรอ เขาจับมือกันเพราะเขารู้แล้วไงครับว่า ปัญหาประเทศก็คือ ไอ้พวกที่เล่นหนึ่งหนึ่งสอง